สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการ ยิงปั่นไซด์ก้อยให้ติดสกิล Outside Curler นั่นเองนะครับซึ่งสกิลนี้สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับกองหน้านั่นเองครับถ้าหากตัวไหนที่ยังไม่มีนะครับแนะนำให้ไปเพิ่มเลยนั่นเองนะครับมันจะช่วยส่งเสริมยิงไซด์ก้อยนะครับให้มันเป็นประตูมากขึ้นนั่นเองครับเผื่อนักเตะหลุดเดี่ยวไปหรือยิงอ้อมตัวผู้รักษาประตูหรือยิงหนีมือผู้รักษาประตูอันนี้สำคัญมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับสกิลของกองหน้านั่นเองนะครับไปดูนะครับว่าสกิล Outside Curler เป็นหน้าตาไงนั่นเองครับ นี่ครับมาดูสกิลครับนี่ครับข้างล่างสุดนะครับของลุงลุมเบริเก้นั่นเองนะครับนี่ Outside Curler นั่นเองนะครับถ้าหากตัวไหนที่ยังไม่มีนะครับถ้ากองหน้าคนไหนที่ยังไม่มี แนะนำให้ไปเพิ่มเลยนั่นเองครับเป็นสกิลหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับการยิงประตูนั่นเองนะครับโอเคนะครับไปดูนะครับว่า มีวิธีการทำยังไงสำหรับ วิธีการยิงแบบ ไซด์ก้อยหรือให้มันติดสกิล Outside Curler นั่นเองครับโอเคไปดูกันเลยครับไปกันเลย มาดูวิธีการยิงแบบปั่นไซด์ก้อยนั่นเองครับเนี่ยครับทำแบบนี้นะครับนี่ จังหวะแบบนี้นะครับโอเคนะครับไปดูภาพช้านะครับแล้วก็ไปดูวิธีทำนะครับนี่ครับตรงนี้ส่งบอลมาตรงนี้แล้วก็แนะนำให้พลิกนะครับหรือจะ double touch หรือจะสับขาหลอกก่อนก็ได้นะครับก่อนจะปั่นไซด์ก้อยนั่นเองครับ วิธีการทำนะครับก็คือหักปุ่มอนาล็อกนะครับมาทางตรงที่ข้างเท้าที่ไม่ถนัดของนักเตะนั่นเองครับอย่างเช่นลุงลุมนะครับถนัดเท้าขวาเราเอียงมาทางเท้าซ้ายนั่นเองครับก็ประมาณ 45 องศาครับเฉียงเฉียงนิดนึงนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อเอียง แบบนี้แล้วให้พวกเรากดปุ่มยิงนะครับหรือปัดปุ่มยิงลงด้านล่างนั่นเองนะครับก็ประมาณขีดสีส้มจะพอดีนั่นเองนะครับโอเคนะครับย้ำอีกทีก็คือเฉียงมาทางข้างเท้าที่ไม่ถนัดของนักเตะนะครับก็ประมาณ 45 องศานั่นเองครับแล้วก็ให้พวกเรากดปุ่มชูตหรือปุ่มยิงลงข้างล่างนั่นเองครับมันก็จะยิงปั่นไซก้อยให้เรานั่นเองนะครับโอเคครับไปดูจังหวะต่อเนื่องกันครับโอเคไปกันเลย โอเคนะครับนี่ครับจังหวะต่อเนื่องครับเห็นไหมครับมันก็จะปั่นไซก้อยให้เรานั่นเองครับซึ่งมันเข้า 100% แน่นอนนะครับถ้ายิงปั่นไซก้อยนั่นเองครับเพราะว่ามันหนีมือผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับโอเคนะครับไปดูภาพช้าครับนี่ครับดูภาพช้านะครับนี่ครับพลิกหนึ่งทีสับขาหลอกหรือจะ double touch ก็ได้นะครับเพื่อหลอกคู่แข่งนั่นเองครับเห็นไหมครับสวยมากๆเลยนั่นเองครับมาดูภาพช้าครับ นี่ครับ ดูภาพช้าครับพลิกหนึ่งที มาข้างเท้าที่ไม่ถนัดนะครับ แล้วก็ปั่นไซด์ก้อยนั่นเองครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นั่นเองครับสำหรับวิธีการยิงปั่นไซด์ก้อยนะครับ แนะนำนะครับให้ไปเพิ่มสกิลนี้เลยนั่นเองครับหรือถ้าหากนักเตะคนไหนที่ยังไม่มีสกิล Outside Curler แนะนำให้ไปเพิ่มเลยนั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง GE Football Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
Seemed to just whet the appetite.